โอเคครับ ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกมไอ้นี่นะ เป็นเกมผีใหม่อ่ะ เออ เดี๋ยวอันดับแรกก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็ ไปดู นี่กันเลย ก็กดไปที่ Play Store นะ ก็เข้า Play Store ก็เข้ามาที่ Play Store นะครับ ก็กดไปที่ค้นหาแอป ก็ พิมพ์ตามนี้เลยนะ ตามเนี่ย เอออาจจะไม่พิมพ์ก็ได้ มันอยู่ใต้คลิปแหละ ลิงก์อะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ ก็กดเข้าไปอันแรก ก็ จะเจอหน้านี้นะ ก็กดติดตั้งไป อันนี้คือผมติดตั้งแล้วนะ ก็ พอติดตั้งเสร็จก็เกมมาเลย ก็รอนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็รอ โอเค ไม่มานานดีกว่า อ่า นี่ไง มันก็จะให้เราตั้งชื่อนะ เราก็ตั้งไป อ่า ผมก็จะตั้งเป็นชื่อช่องผมแล้วกัน นะ โอเคครับ ถ้าเราตั้งเสร็จก็ไอ้เหลี่ยมๆไม่รู้นะ ผมก็กดข้ามไปเลย
โอเคครับไปเมื่อกี้ผมแบบเสียงเสียงเกมมันดังเกินไงผมเลยลดเสียงไม่ได้ก็มานี่ ตัดมาตรงนี้นะครับหลังจากตั้งชื่อเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะให้แบบเลือกตัวละครนะ อ่าก็เลือกเอาเลยนะครับตัวไหน ที่อยากเล่นอ่ะ ส่วนผมก็จะเอา อ่ามันมีเยอะเกิน เอาตัวละครนี้ดีกว่าห้าสิบ ก็กดไป หลังจากนั้น ก็กดเข้าอันที่ หนึ่งสองสามสี่ตัวเลือกที่สี่นะครับ กดอันนี้ไป ก็โฆษณาอย่าเยอะอย่างว่า ตัดไป อ่ะตัดมาแล้วก็มาเข้าตรงนี้ใช่ไหม ถ้าแบบถ้าเราอยากเล่นกับเพื่อนนะเห็นตรงลูกตาป่ะ เออเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนเล่นกับเพื่อนนะ ก็กดสตาร์ทไป รอเข้าเกม โอเค อ่าพอมาถึงตรงนี้นะครับก็ หันมามันก็จะมีหน้าจอคอมตรงนี้นะ ก็กดเข้าไป อันนี้มันจะเป็นแบบฆาตกรอะไรไม่รู้อะเออก็ กดตรงนี้นะรูปผีอะเออรูปผีอยู่ซ้ายบนนะ กดเข้าไปก็กดสโค โรงเรียนนั่นแหละกดเข้าไป อันนี้แบบผมไม่ได้มาไอสอนเล่นนะสอนโหลดเฉยๆอะ ผมก็ไม่กล้าเล่นเหมือนกันแหละมันเป็นเกมผีมันต้องเล่นกับเพื่อนนะ อ่า นี่ก็สี่ทุ่มแล้วเออผม ก็เราก็จะมาอยู่ที่ เชี่ยไม่น่ากลัวว่า สัตว์มันโคตรมืด ก็อยู่ในหน้ารถนะก็ เดินเข้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มแสงก่อน โอเคนะก็เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็โรงเรียนอะไรก็ไม่รู้นะครับก็ เปิดประตูเข้าไป ก็จะมีตัวอะไรก็ไม่รู้นะ นี่ก็กล่องกระสุน ก็เปิดประตู ก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ไปทางขวาเลยฉีกขวา เฮ้ยเฮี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 ย เฮียเฮียเฮีย ไอสัตว์ มาดิมาดิควาย เฮียเว้ยไปเร็ว เฮีย ควายแน่จริงตามมาดิ ไหนวะ เฮ้ยไอชอบว่ะ ก็เข้าไปเลยนะ เราไม่ต้องไปกลัวครับมันเกมตัวตลก เสียงเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ อันนี้กระสุนนะครับก็เก็บไป อันนี้ยาอย่าเพิ่งเก็บนะ เราแบบไอ้นั่นมาตีก่อนนะเราค่อยเก็บอะไรก็ได้ อันนี้ก็เก็บกระสุนตุนไว้นะครับ ไปห้องนี้เปิดได้ปะ แม่งเอ้ยควาย ไม่ได้น่ากลัวหรอกสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้โฆษณา มีศพด้วย อ่าพอเราโดนนั่นตีใช่ไหมก็มาเก็บเลือด เลือดก็จะเต็มร้อยเลย มีกล่องกระสุนนะแล้วก็เก็บไว้ กระสุนเต็มแล้วอ่ะ โอ้ยเหี้ยตกใจหมดสัตว์เอ้ย มาไม่ซุ้มไม่เสียงควาย คิดไม่เสียงอะไรอีกวะ เหี้ยกูหลอนหมดแล้วเนี่ย อันนี้เป็นห้องเรียนนะ เกมนี้มันจะบอกแบบทำภารกิจอะไรเงี้ย มันให้ไปหาอะไรก็ไม่รู้อะ แต่เราก็ต้องหาไปเรื่อยๆจดหมายอะไรวะ โอเคช่างแม่งภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก กล่องกระสุนเยอะดีนะ แต่ไม่มีปืนวะ มีออดด้วย ก็ไปดูห้องต่อไปกันเลย อันนี้ก็ห้องน้ำนะ ก็ปิดประตูไว้ดีกว่า ก็ มีกล่องกระสุนนะ เฮ้ยอะไรวะ เก็บเทียนให้ด้วยวะ ก็คือ เก็บเทียนแล้วใช่ป่ะก็แบบ นี่กระสุนอีกอะ ไอ้เหี้ยกูจะได้ปืนไม่อยากได้กระสุน แม่ง เชี่ยอะไรวะเนี่ย เจอผาโถส้วมอีก เออ ชื่อ ก็ไปห้องต่อไป อันนี้ ล็อกอะไรมันต้องการกุญแจ อ๋อ นี่เป็นหลังโรงเรียนเหรอแบบออกได้เลยปะ ออกไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย สร้างมาทำไมวะ ทางนี้เดินไปไม่ได้อีก อ๋อนี่คือแบบหลังหลังโรงเรียน ก็ไม่ต้องกลัวนะก็เดินไปชิวๆไอ้ห้องนี้เราตรวจไปแล้ว โอยควาย เหยียดแม่กูจะแตกไอ้เหี้ย แม่ง โอ้ แม่งโฆษณาก็เยอะไอ้ควาย เกมหัวควาย เหี้ยอีเจ๊ อีเจ๊ อีเจ๊ โอ้ยเหี้ยกูตกใจ สัตว์มึงจะลากกูไปไหนเนี่ย โอ้อะไรวะ คลิปนี้มีคำหยาบเยอะจังวะ แม่ง คลิปนี้คำหยาบโคตรเยอะอะ แต่ก็ทนทนฟังไปหน่อยก็ได้ อันนี้เหรอ อ๋อ ก็ทำไป ไอ้เหี้ยต้องทำให้เต็มร้อยเลยเหรอ เหี้ยกว่าจะเต็มร้อยสัตว์นานนะ โอ้เต็มร้อยจริงเหรอ ใครทักมาวะ เรียกทักแชทไม่ได้ด้วย นี่ออกได้แล้ว เอาล่ะครับก็มา ตรงนี้ นี่อย่าลิงตีถิ่นเนี่ยนี่เทียน โฆษณาเยอะว่ะ นี่คืออะไร ต้องใส่เลขเหรอแต่เรายังไม่มีไง ไม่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 กัดกูนะ เดี๋ยวไปเข้าไป อย่าลืมปิดประตูแน่โอ้ยโอ้โห นั่งอยู่ก็มี แล้วไงต่อ ไอเด็กเวน มีกุญแจป่ะ ผมมีเทียนสองอันนะกับกุญแจไม่รู้ไปทำอะไร ห้องนี้ได้เหรอ ปิดประตูกัน โอเค มาอยู่ตรงนี้เฮ้ยมีไฟฉาย เอาไฟฉายมีแล้ว ก็อันนี้ไม่มีอะไร ห้องนี้ไม่มีอะไรก็ไปห้องอื่นต่อ ห้องนี้อะ เสียวจังวะไอ้เหี้ย เหมือนไม่นี่เลยว่ะ ใครที่เล่นคนเดียวได้แม่งโคตรโหดอะ เปิด ประตูเปิดไม่ได้อีกโอ้ ทำไมมานั่งเราไว้ตัวนี้ เฮ้ย ไอเด็กเวน มีห้องไหนบ้างวะที่เรายังไม่ไปสำรวจอะ ตาย ตายกู เฮ้ยโฆษณาเยอะว่ะ อันนี้คืออะไร พร้อมหน้าจอมืด ในตู้มีอะไร จะเอ๋ไม่มี ก็ ผมอาจจะเล่นไม่จบนะ เพราะแบบมันเล่นคนเดียวไม่ไหวจริงๆอะ เชี่ยมีศพด้วย ไม่งตกใจว่ะ วิเจอปืน สวยมาดิจังหวะเนี้ย นี่ไง โอ้ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาสอนเล่นกับเพื่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ